สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ดวงรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไรขอหยิบไพ่สามใบ ฟังคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจ หกไม้เท้า ราชาถ้วย และสมเด็จพระสังฆราช เป็นที่รักของผู้ใหญ่และเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกที่อยู่เป็นนะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ เชื่อได้เลยว่าเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยประสบความสำเร็จ ไม่มีศัตรูหมู่มารอะไรใดๆมากล้ำกลาย เพราะผู้ใหญ่คุ้มกะลาหัวอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยปกปักรักษา ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการพิสูจน์ตัวเอง หกไม้เท้าเนี่ย กลัวอะไร ไม่ต้องกลัว บอกแล้วไงว่าผู้ใหญ่คุ้มกะลาหัว ที่เหลือคือลุยคือตั้งใจ หกไม้เท้าคือความเป็นผู้นำความกล้า แม่ทัพที่รบชนะ นั่นหมายความว่ากล้าคิดกล้าตัดสินใจ ใช้ความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ พิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับผลงานเข้าตากรรมการ ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมการงานมีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทำดีเสมอต้นเสมอปลาย แล้วจะได้ลูกค้าในระยะยาว เชื่อฟังผู้ใหญ่ ผู้รู้ให้คำแนะนำที่ดีที่ถูกต้อง ที่เหลือคือการเรียนรู้และการพัฒนาเพิ่มเติม เรียนรู้จากคนเก่ง เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จ ทำตามคนที่สำเร็จแล้วเราจะเจริญรุ่งเรือง ราชาถ้วยอาจจะมีเรื่องที่ต้องควบคุมอารมณ์ เพราะว่าอะไร ไพ่ราศีพิจิกอะราศีพิจิกเนี่ยมันเป็นน้ำ น้ำอยู่กลางสมุทร มหาสมุทรมีคลื่นมีลม คนรอบข้างจะเป็นบ้า คนรอบข้างจะเป็นประสาท เรื่องของมัน เราไม่สนใจใครจะเกลียดใคร ใครจะด่ากับใคร ใครจะวุ่นวายเรื่องของพวกมัน ฉันนิ่งนิ่ง ฉันเฉยเฉย เพราะฉันโฟกัสแค่เป้าหมาย ฉันสนใจแค่เรื่องของตัวฉันเอง แล้วเรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป อย่าไปเป็นบ้าตามคนอื่น คิดจะอยู่อย่างยั่งยืนและคิดจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ ต้องหนักแน่น ไม่หวั่นไหว ไม่เข้าข้างใคร และไม่เป็นประสาทตามชาวบ้านเขานะคะ เรื่องของความรักถามว่าดีไหม ในกรณีที่มีคู่ ก็จะมีเขวเขวบ้าง เป๋เป๋บ้าง ทำไมล่ะ เพราะว่าไพ่สังฆราชมากับความรัก มันจะมีความน่าเบื่อ น่ารำคาญ โดยเฉพาะคู่ที่ชอบสั่งชอบสอน มึงไม่ต้องมาสอนกูเยอะกูรู้แล้วค่ะ อย่างเงี้ย คือบางคนมีผัวเหมือนมีพ่อ ผัวชอบสั่งชอบสอน บางคนมีเมียเหมือนมีแม่ ทำเหมือนกูเป็นเด็กห้าขวบ สั่งสอนกูจัง อะไรประมาณนั้น มันก็จะรู้สึกแบบ เริ่มเบื่อโว้ย เริ่มรำคาญ อะไรอย่างนี้จะมีบ้างนะคะ ก็ระวังให้ดี บ่นมากไม่ดี มันน่าเบื่อ แล้วก็เรื่องบางเรื่องที่คิดเองได้แล้วก็เลิกสั่งเลิกสอนกันนะคะ นะคะ นะ คนมีคู่น่ะจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามา ส่วนคนโสดสบายสบาย แต่มันจะมาในเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก หรือบางคนได้เจอความรักที่มาในลักษณะของอ่าวัยวุฒิและคุณวุฒิที่สูงกว่า บางทีแก่กว่า อย่างเงี้ย บางทีเรียนสูงกว่า จบสูงกว่า แต่ถือว่าได้นะ ถ้าเราชอบคนที่แบบสั่งสอนได้ เป็นคุณพ่อ เป็นแดดดี้เนี่ย คือดวงจะได้อุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน เขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ถ้าเราไม่รำคาญนะนะ เออ แบบ แบบ บางคนแบบ เออ ฉันไม่มีจุดยืนอะไรในชีวิต ฉันอยากได้คนที่แบบโตกว่า เป็นผู้ใหญ่กว่า มีวุฒิภาวะกว่า แบบเนี้ยจะดี แต่ก็ไม่ต้องไปรีบร้อนหรอก หกไม้เท้านะมันเป็นไพ่ระยะเวลา หกไม้เท้านะถือคติก็คือทำสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย แล้วค่อยมาตัดสินกัน ถ้าวันแรกจนถึงวันนี้ยังดีเหมือนเดิม ก็อาจจะได้เปิดใจตกลงปรงใจ เพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างยังวุ่นวายอยู่ ก็อาจจะยังไม่ได้เปิดตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดูดูกันไปนะฮะ สำหรับเรื่องเงินดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ จะหมดจะหมดจะอดตายนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกรอดได้คือหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลเรา อย่างที่สองผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้เงิน ให้งาน ให้โอกาส เดือดร้อนเรื่องเงิน อยากได้เงินเพิ่ม อยากได้งานเพิ่ม อยากได้โอกาสเพิ่ม ขอกับผู้ใหญ่ แต่เราก็ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะ ถึงจะมีโชคลาภ ถึงจะมีผลประโยชน์ ถึงจะได้รับความช่วยเหลือ ที่เหลือคือการพิสูจน์ตัวเองค่ะ บางคนบอกทำไมไม่รวยสักที ไม่เป็นไร ทำซ้ำๆ ทำไป เมื่อมันถึงจังหวะ เมื่อมันถึงเวลา และโอกาสมันมา เราจะรวย เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงว่า เรื่องการเงินน่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสหรอก มันมีรายได้เพิ่มขึ้น มีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง แต่ตัวเราอย่าไปไขว้เขวร้านนั้นมันปิดไปแล้ว ร้านนี้มันเจ๊งไปแล้ว ไม่ต้องไปสนใจใคร เรียนรู้พัฒนาปรับปรุง แล้วทำซ้ำๆ ซ้ำๆ เหมือนซื้อหวยอะ ซื้อไม่ถูกแต่ก็ซื้อซ้ำๆ ซื้อทุกงวด มันก็ต้องมีงวดหนึ่งที่ถูกนะ โชคลาภนะ โชคลาภมาจากผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรแล้วจะได้ เลขผู้ใหญ่ในบ้าน ให้โชคให้ลาภ เลขเด่นเลขมงคลจากอาจารย์คือ ห้าหกหกห้า อันนี้คือเลขมงคลนะ ที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่วาสนานะจ๊ะ ไพ่ธาตุน้ำโดดเด่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำก็คือพญานาคค่ะ วัตถุมงคลเสริมดวงเนาะอันนี้ช่วยกันทำมาหากินนะยะฉันก็ยังไม่รวยหรอกค่ะฉันก็ยังต้องดูดวงเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็ฉันก็ยังให้เช่าวัตถุมงคลอยู่นะคะสำหรับใครที่ศรัทธาในองค์พญานาคบูชาแล้วดีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายบูชาแล้วดีมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายเงินเข้าเรื่อยๆเสริมดวงความรักความสามัคคีคู่ไหนเบื่อเบื่อหน่ายๆเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการนอกใจเนี่ยกอดกันแน่นๆรัดกันนะจะไม่ได้มีใครมาแทรกกลางใครที่เบื่อหน่ายกันก็บูชาพกติดตัวพกใส่กระเป๋าตังค์เสริมดวงผู้ใหญ่ดวงผู้ใหญ่ดีแล้วเนี่ยเสริมให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอีกเน้นเรื่องเงินกับเน้นเรื่องเมตตาชุดนี้สองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีไม่มีปลายทางย้ำส่งให้ฟรีแต่ไม่มีบริการเก็บปลายทางพิมพ์สนใจพญานาคหรือแคปรูปนี้ส่งมาในแชทแล้วสั่งได้เลยอย่ามาคอมเมนต์ว่าสนใจเพราะบางทีฉันไม่เห็นอยากได้ให้ทักแชทนะคะลูกนะอย่าหาว่าแม่วีนอยากได้ให้ทักแชทนะคะนะคะนะคะส่วนเรื่องของการขอพร ขอพรพญานาคแล้วนะ ขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัยเสริมดวงแค่นั้นทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำกับของเหลวเติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ช่วงนี้สุขภาพ จะมีเกณฑ์ได้พบแพทย์ได้ปรึกษาหาหมอแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหลายแหล่งโรคคนแก่นะปวดเมื่อยนะช่วงนี้รุกก็โอยนั่งก็โอยอาการเหมือนคนแก่สภาพร่างกายตอนนี้เหมือนแก่กว่าอายุนะคะแต่ก็ยังถือว่าไม่มีอะไรหลายแรงพิมพ์สาธุหกห้าห้าหกใครจะดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวได้เริ่มต้นหนึ่งคำถามสามสิบเก้าบาทโทรคุยเริ่มต้นสามร้อยสี่สิบเก้าบาทจองคิวกันได้กดไลค์กดแชร์นะสาธุหกห้าร่ำรวยผู้ใหญ่เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูนะคะสวัสดีค่ะ